ครับผม เก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับผม นี่ครับ เอาจ้าวมะแข่นมาเนาะ เรียบร้อยครับผม น่าจะเป็นเสียงใหญ่นะครับ บ่ใจ้ตั๋วหมาย บ่ใจ้ตั๋วหยัง แบบบังเอิญนะครับผม เอามะแข่นมา ลองมาหยังก็ได้ ก็ถือว่าเริ่มฮู้มือละ มะแข่นจัดหื้อครับ นกเขาใหญ่สายป่าเมืองแพร่นะครับ นกป่าเมืองแพร่จะลีลาอะหยังประมาณไหนเนาะ รอลุ้นรอชม รอติดตามไปกันในคลิปนะครับผม ว่าจะประมาณไหนเนาะ โอเคครับผม เตรียมพร้อม นกเต็ม ปัญหาเหนียว ตามเรื่อยๆ ครับ เชลย ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ เนาะ รอลุ้นรอชม โอ้โห เสียงเล็กแก่นๆ ครับ คู่โหดๆ โอ้โห คารมดีครับผม รอลุ้นรอชมนะครับผม เดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะครับ ต้นนี้นะครับผม เอาไปอยู่ปุ้นเด้อ เอาไปอยู่ปุ้น นี่ครับ รอลุ้นรอชมครับผม เอามา โอ้โห เหยียบพอดีครับผม มาจากไหนไม่รู้ครับผม ป๊าด แล้วก็เป็นเสียงใหญ่ด้วยนะครับผม ไอ้โซนนี้ อ้าว บินมาเหยียบพอดีเด้อ โอ้ หมานแท้ หมานแท้ โอเคครับผม เกือบไม่ได้ตัวครับวันนี้ ครับผม กว่าจะได้ตัวครับ โอ้ ลุกยากตัวนี้ นากว้างครับผม ถางหญ้าแถวนี้ต่อดินได้นี่ แต่เอาไว้ก่อนครับผม ต่อดิน ดูบ่ค่อยเห็นครับผม ช่วง นู่น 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 บินไปนู่นครับ จะหลุดไม่หลุดไม่รู้ แต่บินไปนู่นละ นี่ครับ เส้นทาง จะบ่หลุดนะ พะเนียดแบบนี้ นี่เปรี้ย บ่หลุด หมายความว่าอีกตัวหนึ่ง มาดูข้างหลังครับผม ไอ้ตัวแรกข้างหลังเนาะ ไอ้ตัวนี้มาจากด้านนี้ครับผม ไอ้ตัวแรกมาจากข้างในนู่นนะครับผม ฝั่งนู่น โซนนู่นนะครับผม นี่มาจากโซนนี้ ไม่มีที่จับ บ่มีตี้เกาะก่ะ ซึบ เรียบร้อย บ่คิดว่ามันมีตั๋วอยู่ตางฝั่งนี้เลย นี่ครับ โอ้โห แข็งแรงครับ ตัวนี้ต้องช้ำละ ตัวนี้ เป็นเสียงใหญ่ครับ มาจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวโคตรใหญ่นะครับผม โอ้ เดี๋ยวเอาไปให้ดู เดี๋ยวเอาไปให้ดู มะแข่นจัดให้ มาฝึกมะแข่นครับ ก็เริ่มจะเข้ามือ ได้เชลยมาสองสามตัวก็เริ่มจะเข้ามือแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ เชลยตัวยังใหญ่เลย โอ้ เชลยตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวยังใหญ่เลย ใหญ่ครับ เชลย โอ้ ปุ้น คูกั๋นปุ้น โอ้ แล้วก็ตัวใหญ่ หนักเด้อตัวนี้ มีน้ำหนักครับผม เอามาปัดฝุ่นครับผม พะเนียดแบบนี้ หมานนะ พะเนียดแบบนี้ มันจะบินมาจากที่ไก๋ครับ อย่างที่เห็นในคลิปเนาะ จะบินมาใส่เลยนะครับผม เพราะว่า มันบ่มีที่เกาะ มันเห็นโดโด เพี้ย นี่ครับผม กลไกของเพนียดแบบนี้ นี่เนาะ นี่ครับผม เรียบร้อยอย่างเดียว บ่มีหลอด น่าจะเป็นเสียงใหญ่นะตัวนี้ โอ้ สวย นกก็เยอะ โอ้โห บ่ธรรมดานะนี่ ตะเกียบบ่แข็งแต่แหลมเกือบชิด ธรรมดาเด้อตัวนี้ นี่ครับผม น่าจะเป็นบ่หนึ่งกุกก็สองกุกนะ วันนี้ แต่มันเสียงมันคูกันอยู่นี่ครับ โกกาก โกกากครับผม ธรรมดา เออ มีธรรมดา โอ้ ตาใสมงมง แล้วก็ดูเกล็ดแข้งครับ บ่ธรรมดาเด้อตัวนี้ นี่ครับ เกล็ดแข้งครับผม โอ้ หวานจวก ธรรมดาเด้อตัวนี้ เป็นนกสีแดงๆ ครับผม นี่เนาะ สีแดงครับผม ใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม ก้นแดง ขาม ดูครับ น่าจะเป็นเสียงใหญ่นะตัวนี้ เสียงหายไปแล้วเนี่ย
ในดินแดนพื้นเมืองแพร่ มีพวกเราคนต่อนก
งามครับ
นก
โอ้ บ่ธรรมดานะตัวนี้
ป่าเมืองแพร่ ป๊าด ชื่อเสียงโด่งดังในป่าเมืองแพร่เรา
นี่เป็นเสียงใหญ่โดดเข้านะครับ ลัดโดดลัดนะครับผม เหมือนกับมันจะมาขู่นะครับผม ไอ้ตัวนั้นวนไปวนมา ไอ้ตัวนี้โดดลัดเลยครับผม มาจากไหนไม่รู้ครับ โดดจับปุ๊บ แล้วก็ตัวใหญ่ น่าจะเป็นเสียงใหญ่ครับผม ถิ่นของมันเนี่ย จะติดไมค์ก็ลืมติด ดีครับ ยังมีกล้องโกโปรอยู่ ตอนแรกจะไปใส่ ผลสุดท้าย เห็นนี่มันเดินไปง่ายก็เลยใส่ตรงนี้ครับ มันถ้าจะบินมา ไอ้ตัวเสียงเล็ก แก่นๆ ที่ว่าผมว่าตอนแรกอะ มันวนเนาะ วนข้างหลัง ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าหวง บินซัดข้างหน้า เรียบร้อย บ่คิดว่ามันจะมาเนาะ ลุกมาจากไหนวะ ซุ่มอยู่ตามป่านี่ ถึงว่านกมันมาเล่นหา โอเคครับ มะแข่นก็จัดให้เนาะ อู้ บ่ได้เอาจดมะแข่น แข่นนะ นี่ครับ นกป่าเมืองแพร่นะครับผม ตัวนี้ นกป่าเมืองแพร่ครับ เจ้ามะแข่น